สภาความคิด
ช่วงที่2ของรายการสภาความคิดครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกรัตน์ จิตมั่นเพียรครับคุณผู้ฟังครับสถานการณ์เวลานี้เรื่องของการเมืองเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมเอาเข้าจริงๆครับคุณผู้ฟังมันใกล้ตัวเรามากๆแล้วหลายๆคนก็รู้สึกเอ๊ะมันหมดกำลังและหมดแรงที่จะสู้และหลายๆคนก็จะพูดถึงเรื่องของการร้องขอความช่วยเหลือเรียกร้องบ้างร้องขอบ้างนะครับหลายทีเนี่ยเราลืมไปแล้วว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องเรียกร้องหรือร้องขอก็คือตัวเราเองนั่นแหละครับถ้าเราไม่พึ่งตัวเราเองคงจะหาคนอื่นมาช่วยเราได้ลำบากทีเดียวเหมือนกันนะครับพึ่งตนเองต้องทำอย่างไรในสถานการณ์ปัจจุบันสนทนาประเด็นเหล่านี้กันครับพูดคุยกับอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลครับท่านเป็นนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาครับอาจารย์ทวีศักดิ์อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเอกรัตน์และท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์ครับหลังจากผ่านพ้นปีใหม่แบบไทยๆไปเติมกำลังใจกันกลับมาแล้ววันนี้พอกลับมาเริ่มทำงานกันสิ่งที่เราต้องมานั่งคุ้นคิดกันอีกแล้วก็คือการเมืองมันเป็นอย่างนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้สังคมเป็นอย่างนี้ใครจะมาช่วยเราบ้างแต่เราลืมนึกไปนะอาจารย์ว่าจริงๆเราต้องช่วยตัวเราเองต้องพึ่งตัวเราเองครับอาจารย์ครับ
ใช่ <coughs> คือเบื้องต้นในปัจจุบันเนี่ย เราก็ตกอยู่ภายใต้กระแส ข้อมูลข่าวสารที่หลั่งไหลท่วมท้นท่วมทับเราอยู่ในทุกช่องทางนะฮะ
เขาเรียกว่าอุทกภัยอาจารย์น้ำท่วมเป็นข้อมูลข่าวสารท่วม
ใช่ฉะนั้นเองเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้เราเครียดนะฮะแล้วก็
ครับ
กังวล มันก็จะนำไปสู่การคิดที่ คิดแบบที่เรียกว่ายิ่งคนที่ไม่มีหลักคิดนี่ก็ยิ่ง ทำให้ตัวเองเนี่ย
อืม
จิตใจเศร้าหมองกดดันเครียด
อ่า อ่าครับ
แล้วมันก็จะพานเจ็บป่วยได้ง่ายๆนะครับทั้งทางกายทางใจเนี่ยนะฮะ
อืมอืมมันเหมือนกับว่าสังคมมันหดหู่ด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์ครับคือมันไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้จะเดินหน้ากันอย่างไรยิ่งเจอโควิดมาหนักๆด้วยหลายคนบอกว่ามันต้องมีคนมาช่วยเราล่ะจริงๆคือแน่นอนมันมีมาตรการจากภาคสังคมภาครัฐต้องเข้ามาช่วยแต่เราเองเนี่ยแหละที่ต้องยืนหยัดด้วยตัวเราเองให้ได้ด้วยนะอาจารย์นะ
ยิ่งอากาศร้อนอย่างนี้ด้วย ใช่คือเรื่องการพึ่งตนเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวไทยเราก็เป็นชาวพุทธเกือบทั้งประเทศเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
แต่เราก็ไม่ได้สนใจ ในหลักคิดหลักธรรมข้อนี้เลยนะครับ
อืมอืม
ที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อ่า
เราจึงเป็นสังคมอุปถัมภ์นะฮะ
ครับ มันเคยชินไงอาจารย์
ก็เรียกร้องความช่วยเหลือนะ
เคยชินกับการรับคือมีคนมาให้มาเติมเงินให้เราก็รับแล้วเราก็พอรับเสร็จเราก็จะร้องขอกันไปเรื่อย
ใช่ ใช่ ทีนี้ว่ามันก็เป็นลักษณะการดำเนินชีวิตที่ เราเองก็ชอบทำอะไรตามใจอ่ะ
อ่าอ่า
มีเงินก็ใช้ไม่คิดหน้าคิดหลังไม่เคยคิดเก็บออมนะฮะ
ครับ
แถมก็ไปใช้ดื่มกินบั่นทอนสุขภาพไปเล่นการพนัน
อืม
ไป คือมันไม่ได้เกิดประโยชน์นะฮะคือสรุปแล้วเนี่ยมีเงินเป็นไม่ได้
ครับ
ต้องใช้ต
อื้ม
องเมาต้องเฮต้องสนุก
เขาอ้างว่าเอาไปสร้างความสุขไงอาจารย์
แต่เราลืมนึกถึงอนาคต
ไปสร้างความสุขไปซื้อความสุข
คือเรื่องนันทนาการเรื่องไอ้ชีวิตทั่วๆไปเนี่ยถ้า แบบพอเหมาะพอควรเนี่ย มันก็คงไม่กระทบขนาดนี้นะฮะ
อืม
ทีนี้ก็ถ้ารู้จักคิดเนี่ยย้อนมองกลับไปเมื่อก่อนเนี่ย มีรายได้ ในด้านกิจการค้าหรือมีเงินดาวเงินเดือน มีโบนัสมีโน่นนี่ต่างๆเนี่ย
ครับ
ถ้ารู้จักเก็บเดือนละสัก 5% 10% เนี่ย
อืมอืม
เป็นวินัยนะฮะ
อืม
การเก็บออมเนี่ยมาตั้งแต่ต้นเนี่ย ป่านนี้ก็ พอจะมีเงิน ที่นำไปใช้จ่ายในสิ่งที่เป็นเกิดประโยชน์ได้แต่เรา นอกจากไม่มีเงินออมแล้วเรายังสร้างหนี้อีกเนี่ยนะครับ นี่คือปัญหาใหญ่ที่เราบอกว่าปากท้องปากท้องเนี่ยมันก็คือตรงนี้นะ
อืม ครับ ครับ
คือถูกกระตุ้นให้ใช้จ่ายเงินไม่มีเงินมากู้นะ
อืมอืม
ให้ผ่อนนะเป็นเศรษฐีเงินผ่อน
<laughs> มันเสียหน้าอาจารย์คือของเขามีเราก็ต้องมีกับเขา
คือการต้องการได้รับความสุขความสะดวกสบายมันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกทั่วไปนะฮะ
ครับ
แต่ทีนี้เรามันต้องมองว่า นกน้อยทำรังแต่พอตัวหรือเปล่า
อ่า
หรือว่าเราทำอะไรที่เกินตัวไป
ครับ
แม้กระทั่งอะไรฮะนิทานอีสปใช่ไหมฮะ
อืมอืมอืม
ถึงอ่างสอนลูกอ่ะก็จะเบ่งตัวให้เท่ากับควายระเบิด <laughs> อะไรต่างๆเนี่ย
เออ
คือเราไม่ค่อยได้เรียนรู้ คือเราเรียนหนังสือไม่ได้รับประโยชน์จากการศึกษาเท่าที่ควรนะ
ครับ
ทั้งที่เราก็มีภาษิตคำพังเพยสำนวนไทยแต่มันก็ไม่ได้อยู่ใน
อืม
ความรู้สึกนึกคิดเลยนะฮะ
เดี๋ยวนี้เขาจำไม่ค่อยได้แล้วอาจารย์หลายคนนี่ผมเคยได้ยินนะปกติช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าช้างตายทั้งตัวเอางวงไปล้อมคอก
คือวิธีการในอดีตเนี่ย เห็นไหมครับเดี๋ยวนี้มันจะมีคำขวัญมีสโลแกนในภาษาอังกฤษจะใช้อย่างนั้นเนี่ย
<laughs> ครับ
แต่โหยคุณค่าของเรานี่มากกว่าพวกนั้นเยอะแยะเลยอ่ะ
อ่า
มันเป็นการสอนอ่ะทักษะชีวิต เป็นการป้องกันภัยที่จะเกิดขึ้นกับตัวการที่ไม่ทำอะไรเกินตัวเนี่ย
ครับ
หรือแม้กระทั่งคำว่า ชิงสุกก่อนห่ามก็นำมาสอนว่า
อืมอืม
อย่าชิงสุกก่อนห่าม
ครับ
แต่ถ้า วัยรุ่นเด็กๆเนี่ยวัยใส รับรู้เข้าใจเนี่ย
อืม
เอาละชิงสุกก่อนหามแต่ยังพอจะรู้จักป้องกันตัว
อืม
มันก็ยังพอตัวรอดได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ไอ้มารหัวขนเนี่ยมันเกิดเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับก็ต้องไปทำแท้งไปรีดลูกไปติด
อืม
มีโรค
เรื่องเพศสัมพันธ์ที่สร้างจาก
ทางเพศ ต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
แล้วก็มันก็กระทบต่อ ก็วัยเด็กวัยเรียนไม่ได้ศึกษาแต่ว่า ไปโลดโผนโจรไปทะยานกับไอ้สิ่งที่มันเป็นมายาแล้วหลงผิดกัน
อืม
แล้วก็มี ยาเสพติดมีเครื่องล่อตาล่อใจ หนังเอ่ย
ครับ
ภาพยนตร์เอ่ยเนี่ย
อืม
สารพัดยิ่งสมาร์ทโฟนนะฮะ
ครับ เฮ้ยอาจารย์โลก
จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเด็กเยาวชนทุกวันนี้ตกอยู่ในความเสี่ยงที่
ครับ
อันตรายจริงๆนะครับ
อืมอาจารย์ทวีศักดิ์
เราถ้าไม่ได้รับการอบรมบ่มเพาะ
ครับ
ไม่มีหลักคิดเนี่ย มันก็จะเผลอไผลไป
อืม
แล้วมันก็ยิ่งถูกชักจูงไปเนี่ย
ครับ
เอ๊ะแล้วเรากำลังพูดถึงว่าบ้านเมืองต้องฝากให้กับเด็กเยาวชนยุคปัจจุบัน
อ่าอ่าอ่า
คุณเอกราช
เนี่ยแหละอาจารย์ที่จะถามอาจารย์คือ
มันจะฝากไหวหรืออย่างนี้นะฮะ
คือวันนี้เนี่ยอาจารย์โลกมันเปลี่ยนไปเยอะทีเดียวเหมือนกันเราหมายถึงทั้งผู้ใหญ่ ทั้งเด็กๆมันเหมือนกับตามโลกไม่ทันเนี่ยครับอาจารย์เรารู้จักแต่ใช้แต่ว่าเราไม่รู้จักใช้อย่างรอบคอบอย่างมีสติอย่างไม่รู้จักแยกแยะอันนี้เป็นปัญหาสำคัญครับอาจารย์เราจะทำอย่างไรกับสถานการณ์อย่างนี้ครับอาจารย์ครับ
ทีนี้ นี่แหละครับทีนี้เราอย่าไปคิดอื่นไกลนอกตัวไกลๆเลยไม่ต้องนอกบ้านนอกชุมชนเอาเฉพาะในบ้านในตัวเราเองเลยนะฮะแต่ละคนเนี่ยในบ้านมี5 คน อ่ะแต่ละคนพึ่งตนเองได้อย่างไร
อ่า
นะ
ยังไงดีครับ
เราอย่าไปคาดหวังคนอื่นจะอย่างนู้นอย่างนี้เรียกร้องอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ฉะนั้นเองปัญหาแต่ละคนมันก็คงจะเป็นปัญหาที่มันเป็น ปัญหาสามัญที่มันเกิดขึ้นมาเหมือนกันแต่ว่าดีกรีความหนักหน่วงหนักเบามันคงไม่เท่ากัน
อ่า ครับ
ความถี่ก็อาจจะแตกต่างกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับไอ้เรื่องปัญหาเรื่อง
อืม
ไม่มีเงินใช้เงินไม่พอใช้ แล้วเงินไม่พอใช้เนี่ยเราทำไม่ได้หรือว่าให้มันพอใช้หรือให้มันเหลือด้วยซ้ำไป
อืม คือเราคิดแต่จะใช้อาจารย์เราไม่ได้คิดว่าจะหามันมาอย่างไง
เรายัง คือเอาเรื่องใช้ก่อนเนี่ยนะฮะเรายัง
อ่า
นะพ่อแม่เราก็ยังต้องแบมือขอพ่อแม่ใช่ไหมครับ
ครับ
พ่อแม่ก็ต้อง กัดฟันเอาลูกอยากได้ก็อยากให้ลูกได้ในสิ่งที่ต้องการเนี่ย
อืม
แล้วเรายังไปซื้อกระบอกน้ำโตๆแก้วละ 30-40 บาทวันละกี่แก้วก็ไม่ทราบนะฮะ
ใส่ไข่มุกเยอะ
ใช่แล้วนั้นโอ้โหน้ำหวานน้ำตาลมหาศาลเลยนะฮะไขมันนะ
ครับ
มันก็จะสะสมโรคภัยไข้เจ็บในตัว
เออ
เองอายุน้อยๆก็เป็นโรคอ้วนละเป็นโรคเบาหวานละเป็นโรคไตละเป็นอะไรสารพัดนะ
ครับ อืม
เนี่ยคือการพึ่งตนเองเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักตนเองแล้วเราก็มัวแต่ทำในสิ่งที่ว่า มันสะสมโรคภัยไข้เจ็บขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งอุบัติเหตุวันสงกรานต์เราก็เห็นใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
รถจักรยานยนต์เนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครับ
80% นะครับที่เกิดเหตุ
อืมอืม
แล้วมันก็เกิดในชุมชนแล้วก็ไม่สวมหมวกนิรภัย
อืม
แล้วก็ขับด้วยความเร็วด้วยความประมาทฝ่าฝืนกฎจราจรมีกี่กฎฝ่าฝืนหมดอะ
จะบอกว่าไม่รู้ก็ไม่ได้นะอาจารย์คือเราก็รู้เนี่ยแหละว่ามันเกิดปัญหาอย่างนี้เกิดทุกปีเกิดทุกครั้ง
รู้ทั้งรู้ ใช่ใช่
อืม แต่เราก็ยังปล่อยให้มันเกิดอยู่นะ
พ่อแม่ก็หนักใจนะ ใช่พ่อแม่ก็หนักแล้วมันอย่างนี้ด้วยที่ว่าคือมันถ้าจะมองภาพรวมในเชิงโครงสร้างเนี่ย ระบบบริการสาธารณะเนี่ย
ครับ
รถโดยสารเนี่ย
อ่า
มันมีบริการเพียงพอไหมในชุมชน ในตำบลในหมู่บ้านในอำเภอในจังหวัดเนี่ย
อืม
มันมีการบริการอย่างนี้ภาครัฐสามารถดำเนินการสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
แล้วเขายังจะยินดีไปใช้ รถจักรยานยนต์ไหมยินดีอยากจะไปซื้อรถปิกอัพมาขับอะไรอย่างนี้ไหม
อืม
คือมันก็คือมันเป็นการบริการสาธารณะนะขนส่งมวลชนเนี่ย
อืม
แล้วทีนี้บอกว่า เอกชนให้เอกชนทำ
ครับ
เอกชนทำขาดทุนเขาก็ทำไปไม่ไหว
อืม
เพราะรัฐจะส่งเสริมเขาอย่างไร การเลือกตั้งอย่างนี้ในแต่ละจังหวัดมันมีการพูดถึงเรื่องนี้บ้างไหม
เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไอ้สิ่งที่มันเป็นประโยชน์อะเรื่องบริการสาธารณะที่ควรมีในท้องถิ่นในอะไรต่างๆเนี่ย
อืมอืม
เรา รัฐเอง ก็เหมือนกับในกรุงเทพอะขสมก
ครับ
ขาดทุนเท่าไหร่รัฐก็ต้องอุ้มใช่ไหมฮะ
อืมอืม อืม
แต่จริงๆเมื่อก่อนนี้มันไม่ขาดทุนนะมันเป็นเอกชนหมดแต่ตอนหลังรัฐรวบมาเป็น เจ้าของอะนะ
พูดเรื่องนี้แล้วยาวเลยนะอาจารย์นะ
มัน แล้วมันยังมีเรื่องอื่นอีกอะคุณเอกรัตน์นะ
<laughs> อ่า
กับสมมติว่าไม่สมมติอะเรามาดูได้ไหมว่าในระดับหมู่บ้านในระดับตำบลระดับอำเภอหรือในเมืองเนี่ย
ครับ
เรามีสวนสาธารณะมากเพียงพอไหม
อืมอืม
ที่มันเป็นลานกีฬาแล้วเขาก็จะได้ไปออกกำลังกายหรือว่ามีแหล่งที่มันจะเป็น การพัฒนาเรื่องการเรียนการสอนโดยมีจิตอาสาอยากจะไปสอนเด็กๆเยาวชนมันมีโรงเรือน มีห้องโถงใหญ่ๆมีสถานที่ใต้ร่มไม้มีม้านั่งมีอะไรอย่างเงี้ยคนมีจิตอาสาสูงวัยหรือไม่สูงวัยเขาอยากทำประโยชน์เพื่อสังคมเขาก็ไปทำได้แต่ทีนี้เขาจะทำแล้วสถานที่มีไหมพวกอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ อืมอืม
คือไม่งั้นพ่อแม่ก็ ปวดหัว ปวดกระบาลเลยคล้ายๆว่า
<chuckles>
ต้องไปเสียเงิน
อ่า
เรียนพิเศษ
ครับ
แล้วคนหนึ่งเรียนไม่น้อยนะฮะกี่วิชาแต่ละคนนะฮะ
แล้วที่น่าสงสัยคือมันพิเศษจริงๆเหรอที่ไปเรียนกันเนี่ย <chuckles>
ใช่มันไปอันนั้นคือเรียนวิธีทำข้อสอบ
เออ
เรียนแล้วไม่รู้อะไรนะ
ครับ
พักเดียวมันละลายระเหยไปกับอากาศแล้วสอบเสร็จก็หายแล้ว
นั่นสิ
นะทีนี้กลับมา
ครับ
ที่ว่าเราจะพึ่งตนเองอย่างไรในสถานการณ์ปัจจุบันอ้าว
อ่า
มันก็ต้อง ลดการใช้จ่าย
ครับ
หยุดการใช้จ่ายอันไหนหยุดได้ต้องตัดเลยนะฮะ
อืมอืม
อันไหนจำเป็นมันก็ต้องใช้แต่ก็ต้องลด
แต่ อาจารย์พูดอย่างนี้เนี่ยเด็กๆโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นที่อยู่ในยุคสมัยปัจจุบันเขาจะบอกว่าอาจารย์พูดง่ายแต่มันทำยากนะบอกว่าลดการไปดื่มน้ำหวานที่ใส่ไข่มุกเยอะๆก็เขาทานกันทั้งประเทศอาจารย์จะหยุดยังไง
คือถ้าเด็กที่แบบเขามีความคิดเนี่ยเขาก็จะต้องนึกถึงนะเงินทองนั้นหายากยิ่งสถานการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ย
อ่า ครับ
เขาก็ต้องเห็นอกเห็นใจพ่อแม่ใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
โอ้พ่อแม่ทำงานหนักเหลือเกินอ่ะ หัวไม่วางหางไม่เว้นอะไรเนี่ยโอ้โห ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
มัน คือถ้าเขาเข้าใจคือเด็กเนี่ยเขาไม่ได้ถูกฝึกไงฮะ
ครับ
แล้วยิ่งพ่อแม่มาปรนเปรอ
อืมอืมอืม
โอ้สมัยพ่อแม่ลำบากนะไม่อยากให้ลูกลำบาก
ครับ อ่าตามใจกันเข้าไป
คนอื่นเขามีรถ
อ่า
มอเตอร์ไซค์นะเอาลูกอยากมีไหมเอาไปอยากมีมือถือเหรอ
อ่า อ่า
เอาไป คือแต่ละอย่างแต่ไม่เคยสอนให้รู้จักว่าเอาไปใช้ประโยชน์แต่เด็กเขาเอาไปใช้ในสิ่งที่มัน
อืม
เขาไม่สามารถแยกแยะว่าอะไรมันเป็นสื่อที่เหมาะสมนะฮะ
ครับ
โรงเรียนครูเองอะไรสังคมเองก็ แล้วไอ้การผลิตอะไรเยอะแยะออกมาเนี่ย
อืม
แล้วไอ้ดีทำยังไงสกัดกั้นได้ยังไงหรือเปล่า
อืม
มันจะมีวิธี แนะนำไหมมันมีเว็บไซต์แอปพลิเคชันดีๆ ประกาศให้รู้กัน จะโดยทางไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
พ่อแม่เขาจะได้แนะนำลูกครูก็จะแนะนำนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยส่วนไอ้ต้องห้ามเป็นยังไงก็ไล่จับไล่ติดอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ
อืมอืม
คือมันไม่ใช่ว่ามาแจกเงินประชานิยม
<chuckles>
มาเกทับบับแหลกกันแล้วก็ เนี่ยตอนนี้ผมพูดตามจริงนะ
ครับ
เวลา อภิปรายในสภาเราก็บอกว่าปาหี่การเมืองใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ไอ้ตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับการแสดงนะฮะไอ้นักการเมืองที่โอ้โหนอนวันละกี่ชั่วโมงไม่ทราบ
<chuckles>
คือมันมีพลังอ่ะมันพลังชีวิตก็คือ อยากจะเป็น นักการเมืองอยากจะเป็นรัฐบาล
ครับ
เท่าไหร่เท่ากันอ่ะเขาทุ่มเทเพราะว่าหมดเวลาแล้วก็คือหมดเวลาต้องรออีก4 ปีข้างหน้า
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะเขาจะโดบยังไงเราก็ไม่รู้มียาอะไรของเขาเราก็ไม่รู้อยู่ได้ยังไง
อ่า แหมอาจารย์เขาตั้งใจเขามีความขยันหมั่นเพียร
แล้วทีนี้ไอ้การปราศัยการหาเสียง แล้วประชาชนเราเองเราก็ไม่ พูดตามจริงอ่ะถ้าเราเป็นคนที่รู้จักคิดมั่งเอาได้ยินได้ฟังมาก็กลับมาพิจารณาที่มันถูกต้องหรือมันเป็นไปได้เหรอ
ครับ
แล้ว เขาจะเอาเงินมาจากไหนแล้วอย่างอื่นเราเห็นว่ามันมีประโยชน์เขาไม่เห็นพูดอะไรให้เราฟังเลย
อ่า นี่ ผมฝันหวานแล้วนะอาจารย์คือฟังเยอะตอนเนี้ยฟังทุกวันจนฝันหวานว่าหลังเลือกตั้งนี่ชีวิตผมจะดีขึ้นมีกินมีอยู่
ฉะนั้นเองนะตอนนี้ผมว่ามันต้องเข้าขั้นปิดหูปิดตาแล้วฮะ
<laughs>
ทั้งผู้ใหญ่ด้วยแต่ไม่ใช่ว่าไม่ฟังอะไรเลยก็อย่างที่เราเคยแนะนำอ่ะเอาข่าวต้นชั่วโมงข่าวภาค
อ่าอ่า ครับ
7 นาฬิกา
อืม
ภาคกลางวันภาคเย็นภาคค่ำสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ติดตามเต็ม105เนี่ยได้ข่าว
ครับ อ่าอ่า
ตลอดวันอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่ต้องมานั่งฟังข่าวตลอดวันแล้วก็เลือกเป็นช่วงเวลานะ
อ่าแล้วสื่อเองต้องจี้นะอาจารย์
ฟังรายการ
สื่อเองต้องมีคำถามอย่างที่ถามกันถึงแก่นไปเลยว่าเอาเงินจะเอามาจากไหนที่จะมาแจกกันเนี่ยนโยบายอย่างนี้จะทำได้แค่ไหนอย่างไรเนี่ยนะเอาให้ชัด
นะ ใช่ ใช่ แล้วเรายังไม่ได้ยินเลยนะว่าพรรคการเมืองไหนที่มีนโยบายว่า จะทำทีวีดิจิทัลขึ้นมาเป็นช่องสร้างสรรค์สำหรับเด็ก
อ่า ครับ
ช่องติววิชาความรู้
อ่า
แล้วมีสื่อ มีภาพยนตร์ที่ได้รับการคัดเลือก ที่เหมาะสมมาเปิดฉายทั้งไทยทั้งเทศทั้งละครอะไรก็แล้วแต่
ครับ อ่า
ไอ้พวกนี้มันลงทุนไม่มากนะแต่มันประโยชน์มหาศาลอ่ะ
อืม
มันก็คือกระดานดำในห้องเรียนดีๆนี่เองอ่ะ
แต่มันไม่ขายไงอาจารย์พูดเรื่องเหล่านี้คนไม่อินมันต้องพูดเรื่องแจกเงินคนจะอิน
ก็นี่แหละมันเป็นซะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นเองเนี่ยเราจะบอกว่า นักการเมืองเป็นอย่างไรก็ดูว่าประชาชนเป็นอย่างไรในขณะเดียวกันประชาชนเป็นอย่างไรก็ต้องไปดูนักการเมืองว่าทำไมนักการเมืองถึงเป็นแบบนี้
นี่เราต่างผิดหวังด้วยกันทั้งหมดเลยนะอาจารย์นะ
ใช่คือถ้าเราสังคมไทยไม่ตื่นตัวไม่มาวิพากษ์วิจารณ์พูดในสิ่งที่ควรพูดพูดในสิ่งที่ถูกต้องนะฮะ
ครับ
มาเจอแต่เมื่อกี้ทุจริตโกหกปลิ้นปล้น
อืมอืม
ลวงบิดเบือน
อืม
มันทำลายประเทศชาตินะฮะเราก็มีประวัติศาสตร์ที่ดีงามมีวัฒนธรรมที่ดีงามมีอะไรสิ่งดีๆเราไม่มาพูด
อ่า
แต่โจมตีกล่าวหาคือแน่นอนล่ะปัญหามันมีมันต้องค่อยๆแก้แล้วต้องแก้ให้ถูกจุด
ครับ
แก้แบบอย่างสร้างสรรค์
อืม
แต่เรานี่แบบทำลายล้างกันอย่างนี้เนี่ย
อืมอืม
ก็ปล่อยให้ประเทศอื่นๆเขาก้าวหน้าไปเรื่อยๆประเทศเราก็ย่ำเท้าอยู่กับที่
ครับก็เนี่ยอาจารย์
ถอยหลังด้วยซ้ำไป
สงกรานต์กำลังจะจบลงแล้วเทศกาลสาดน้ำกำลังจะจบแล้วแต่ว่าเทศกาลสาดสีละเลงสีนี่ยังไม่จบนะอาจารย์ยังยาวอยู่นะ
น้ำลายสาดน้ำลายก็ยังไม่หมด ใส่สีตีไข่ใส่ร้ายป้ายสี
ครับ
ก็ยังไม่หมดนะมีเท่าไหร่ก็
เออ
งัดกันขึ้นมา
อ่า
ฉะนั้นเองก็ ต้องตามให้ทันรู้เท่าทันไปดูเลยว่า ไม่ว่าจะบุคคลหรือพรรคเนี่ย
อืม
เคยทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองอย่างไรบ้าง
อืมอืม
สร้างความเสียหายให้กับชาติบ้านเมืองอย่างไรบ้างมีอะไรที่มันเป็นจีรังยั่งยืนถาวรมั่ง
ครับ อืม
นะฮะ
ตั้งสติแล้วพินิจพิจารณาใคร่ครวญอย่างถี่ถ้วนเพื่อที่จะได้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องโดยการพึ่งตัวเองเป็นหลักเนี่ยนะครับอาจารย์ครับ
ใช่อย่าเป็นคนเชื่อง่ายอย่าเป็นคนหลงเชื่อง่ายใครจูงจมูกใครลากไปไหนก็ไปอย่างนี้ไม่ได้แน่นอน
อ่า ถือว่าเป็นคาถาปีใหม่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลครับนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาครับก็ถือโอกาสในการเปลี่ยนเถลิงศกเนี่ยแหละครับเปลี่ยนศกใหม่และตั้งสติกันเพื่อที่จะทบทวนสิ่งต่างๆนะครับเราก็จะได้เรียนรู้พึ่งตัวเองนี่แหละครับต้องเดินหน้าด้วยตัวเราเองเพื่อที่จะอยู่กันได้อย่างยั่งยืนต่อไปนะครับช่วงหน้าล็อกคอตีข่าวครับช่วงนี้ถือโอกาสลาคุณผู้ฟังไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ